มื้อนี้ก็คือที่เฮาเห็นก็คือว่าลงมาสวยอันนะหลักๆก็คือมาสวยแม่เฒ่าวันเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวอะนะซึ่งเงินที่ได้มาก็มาจาก3ฐานเนาะจากเมกาคนที่1ก็คือเอื้อยคันนิกา10ดอลลาร์แล้วก็ป้าผู้ทอนสนะมาน200ดอลลาร์ป้าแอสนะมานหรือว่าป้าแอนันทเวศเนาะ60ดอลลาร์เนาะซึ่งรวมเป็นเงินก็คือ340ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 3,348,000 กีบซึ่งเอาไปซื้อหยังแหน่เนาะก็คือแม่ตั้ง
เขาลอง
อ่ะ
<laughs>
300,000เด้อไป50,000ให้แม่เฒ่า200,000นี่ให้พ่อลุงเนาะเอามาเฮาตืมให้เป็น50เนาะ ให้อันนาให้พ่อลุงที่ว่าเพิ่นสวยย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะเงินที่ได้มาก็คือ 3,348,000 เนาะซึ่งตอนนี้ก็ใส่ไปหมด 3,348,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็แม่นโต๊ะที่ว่าเฮาแอมเรียบนี่อันนี้ก็แม่นที่เฮาเมียน
นาทีพี่น้องมีแต่นาทีจำเป็น
บ่มีหยังกิน
แต่บ่มีแนวถนัดจักอันเนาะแก้ว
แต่เฒ่าอยากเขา
แม่เฒ่าอยากกิน
แฮมเบอร์เกอร์
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thipchannel เนาะซึ่งตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนแม่เฒ่าวันแล้วก็แม่เฒ่าตั้งแม่ตั้งเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็คือที่เฮาเห็นก็คือว่าลงมาสวยอันนะหลักๆก็คือมาสวยแม่เฒ่าวันเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวอะนะ แล้วก็อันนี้ก็แนะนำตัวเองก่อนเนาะอันนั้นลูกก็ชื่อทิพย์หรือว่าทิพย์ดาพรไชยลินเนาะเป็นลูกท่านหมอน้อยแต่บ่ฮู้ว่าท่านหมอน้อยมาแถวนี้หรือบ่เนาะแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วแหละตะกี้หั้นนะ แล้วก็ได้ยินว่าแม่เฒ่าก็ฮู้จักอยู่เนาะแล้วก็อันนี้ก็ กับทีมงานเฮาซึ่งซุมเฮาก็เฮ็ดเวียกอิสระเนาะ เฮ็ดเวียกอันนั้นอิสระแล้วก็พอดี ก็ถ่ายวิดีโอจังซี่แหละแล้วก็ไปอัพลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีคนมาเบิ่งแล้วก็เพิ่นเห็นความแบบทุกข์ยากค่ะตกบกพร่องเนาะแล้วก็เพิ่นก็แบบว่ามีแฟนคลับมานะแล้วเพิ่นก็ส่งเงินมาช่วยเหลือซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนี่ก็มาแต่อเมริกาพุ่นใดที่ได้มานี่เนาะก็ เป็นพ้นแต่ข้างก่อนที่เฮามาเห็นบ่เฮามาเทื่อนั้นแล้วก็อัพลงแล้วเพิ่นก็มาเห็นนี่แหละแล้วเพิ่นก็เลยว่าสวยเนาะแต่ว่าที่เฮามามื้อนี้ก็เน้นก็คือมีอันแม่ทวันแล้วก็มีอันน่ะ แม่ตั้งเนาะแต่ว่า คือสองครอบครัวนี่ก็คือเพิ่นเป็นผู้ที่ว่าอยู่ใกล้ชิดติดแทกกับแม่เฒ่าแล้วก็คอยเบิ่งคอยแยง
มี
เนาะ ซึ่งเงินที่เฮาได้มาก็คือมาจาก3คนเนาะเงินที่ได้มานี่ก็คือจากเอื้อยคันนิกาเนาะจากเมกาเป็นจำนวนอยู่80ดอลลาร์เนาะแล้วก็ป้าผู้ทอนสนะมาน200ดอลลาร์แล้วก็ป้าแอสนะมานหรือว่าป้าแอนันทเวศเนาะ60ดอลลาร์เนาะซึ่งรวมเป็นเงินก็คือ340ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 3,348,000 กีบซึ่งเอาไปซื้อหยังแหน่เนาะก็คือ ข้าวสารซองเป้าเนาะ 600,000 กีบแล้วก็มีหมี่ดำตกสีแดงๆนี่เนาะ5แก๊สก็คือ125,000กีบแล้วก็ไว้ไทยเนาะ2แก๊ส92,000กีบแล้วก็ไข่ไก่5แตะ100,000กีบแล้วก็มีนมเล็กตะซอย3แก๊ส255,000กีบแล้วก็ปลากระป๋อง3แพ็คเนาะ144,000กีบแล้วก็แป้งนัว5ถุง40,000กีบแล้วก็เกลือ10ถุง20,000เนาะแล้วก็เสื้อนอน130,000เสื้อลงวัดเนาะ จักสิใส่เสื้อหยังเสื้อนุ่งสำหรับลงวัดเนาะ60,000แล้วก็มีเสื้อนุ่งเย็นบวกทรงเนาะเป็นสุดที่แม่เฒ่าใส่อยู่นี่แล้วก็อีกทรงเนาะตัวหนึ่งก็40,000แล้วก็สิ้น5พื้น100,000เนาะแล้วก็มีเกิบ1คู่20,000แล้วก็มีผ้าห่ม1 2พื้น160,000แล้วก็มีหมากเพชรเนาะ1โล45,000แล้วก็มีสาด1อันที่เฮาปูนั่งอยู่นี่เนาะ60,000แล้วก็มีข้าวนมเนาะ12ถุง120,000แล้วก็มีผ้าไหมเหียเนาะ6แผ่น6แผ่นก็คือ210,000แล้วก็มีปลาแห้ง170,000กีบ แล้วก็มีตะปูเนาะ20,000แล้วก็มีน้ำมันรถเนาะ300,000แล้วก็ อันนี้อันนั้น ป้าแอ้เพิ่นบอกว่าแบ่ง30ดอลลาร์ให้แม่ตั้งเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งให้แม่เฒ่าวันเนาะ30ดอลลาร์อยากซื้อหยังให้ก็ซื้อเนาะอันนี้ก็ ที่เฮาซื้อมานี่ก็ยังเหลือ300,000นี่เนาะที่ยังบ่ได้จ่ายนี่แล้วก็238,000เนาะ238,000กะสิอันนะ1 2 3เนาะอันนี้อันนั้นนะป้าแอ้เพิ่นบอกว่าให้อันนะแม่ตั้งเนาะ300,000เนาะ1 2 3 4 5 6 50,000 6ใบกะ300,000เนาะ แม่ตั้ง
อืม
อ่ะ300,000เด้อใบ50,000นับเบิ่งดูหอทกบ่
300,000 เรื่องชาติฮะ
จ้า
เจ้าช่วยให้โอ้ย
เจ้าช่วย
เออจน
ช่วยให้ร่ำให้รวย
เดี๋ยวอ่ะจับไม้นี่อ่ะจับไม้เว้าใกล้ๆปาก
ไปเลยปะตันตีเลย
เว้าโลดเว้าโลด
<laughs> เออขั้นเทิงช่วย พ่อแม่ประชาชนทุกอย่างนี่แหละช่วยชาลาลังกันช่วยเรือขั้นเทิงมาช่วยเรือก็ได้อย่างขั้นเทิงนี่แหละเบิ่งแย่งดูแลพ่อแม่ประชาชนทุกอย่างทุกจนนะก็
ถูกแล้ว
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยตอนนี้ต่อไปเด้อสาธุ
เนาะแล้วก็หลังจาก จ่ายให้แม่ตั้งแล้วแล้วก็เงินจะเหลืออยู่238,000เนาะ1 2 30 38อานา อันนี้ก็ ให้แม่เฒ่าเนาะให้แม่เฒ่า200,000บ่อันนี้อ่ะนะอันนี้ <laughs> อันนี้ให้แม่เฒ่า200,000เนาะส่วน48นี่ให้พ่อลุงเนาะ ให้พ่อลุงฮะ
38
38บ่ เอามาเฮาตืมให้เป็น50เนาะ ให้อันน่ะให้พ่อลุงที่ว่าเพิ่นสวยอัน
อันไหนอายเลยอายเลย
เออหั่นแหละ
อาย
โดยแต่เพิ่นคือสิเป็นรุ่นอ้ายพ่อเฮา <laughs> เนาะก็ให้พ่อลุงเป็นอันน่ะค่าที่เพิ่นสวยตอกแตกอันน่ะฟ้าสวยเนาะมื้อเช้านี้ที่ว่าอันนั้นเฮาแป้งเฮือนให้แม่เฒ่าแต่ก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อเดี๋ยวก็เอาคนเครื่องขึ้นไปให้เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็สำหรับเครื่องที่ซื้อมาทั้งหมดก็คือย้ำอีกเทื่อนึงเนาะเงินที่ได้มาก็คือ 3,348,000 เนาะซึ่งตอนนี้ก็ใส่ไปหมด 3,348,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อันนี้เครื่องที่ได้มาก็คือที่แรกก็แบบ มีแต่สวย <laughs> สองคนเนาะแต่ว่าอันนี้เฮามาแบบว่า พ่อลุงแม่ป้าก็เบิ่งแยงเพิ่นก็เลยแบบว่าอันให้เนาะซึ่งอันนี้ก็ เฮาจะให้แม่เฒ่าวันเนาะก็มีผ้าห่มเนาะแล้วก็มีเสื้อนอนแล้วก็มีหมี่3แก๊สเนาะแล้วก็มีนมเล็กตาซอย2แก๊สแล้วก็มีไข่2แตะเนาะ ไข่2แตะแล้วก็มีขนม2ถุงแล้วก็มีกระป้ากระป๋องนี่2อันเนาะปลากระป๋อง2อันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมักเพชรเนาะแล้วก็มีปลาแห้งปลาน้อยปลาใหญ่แล้วก็มีแป้งนัว2ถุงเกลือ3ถุงแล้วก็มีสิน3พื้นเนาะ แม่นบ่3พื้น4พื้นทั้งที่เพิ่นนุ่งแล้วเนาะ แล้วก็เสื้อตัวนี้แล้วก็เสื้อตัวนี้อีกเนาะ อันนี้ไว้ให้ แม่เฒ่า ไว้ไปวัดไปว่า เนาะ
โยมบ่ได้ไปยังแล้วเว้ย
อันนี้สำหรับให้แม่เฒ่าบ้านเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่ทุกคนเนี่ยประมาณนี้ส่วนอันนาให้แม่เฒ่าให้แม่ตั้งก็คือจะมีผ้าห่มหนึ่งพื้นแล้วก็มีหมี่3แก๊สแล้วก็มีนมเล็กตะซอยแก๊สหนึ่งแล้วก็มีปลากระป๋องหั่นแพ็คหนึ่งเนาะแล้วก็เกลือ3ถุงปิ้งนัวถุงหนึ่งแล้วก็มีไข่แตะหนึ่งแล้วก็มีมะเขือเนาะแล้วก็มีปลาเนาะ แล้วก็มีข้าวสารเด้อของแม่วันก็มีข้าวสารแล้วก็มีขนมสองอันเนาะของแม่ตั้งแล้วก็มีอันน่ะส่งเนาะ ส่งนมเย็นเนาะพี่น้องแล้วก็มีสินพื้นนึงเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือของพ่อลุงแม่ป้าเนาะจะมีไข่คนละแตะแล้วก็ปลาคนละถุงเนาะแล้วก็มีมะเขือคนละถุงแล้วก็มีอันนี้บ่เกี่ยวเนาะ <laughs> อันนี้สิให้เด็กหน่อย แล้วก็มีอ่ะนะแป้งนัวคนละถุงเนาะแล้วก็มี เกลือคนละซองถุงเนาะอันนี้ก็คือข้อเหมาะ ในบ่อนนี้เลยเนาะส่วนสารนี่ของแม่วันไอ้ของแม่เฒ่าวันเนาะนี่ก็ข้อหมอบอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้อง ผมติดหน้า
หาเว้า
เอาตั้งที่
พอได้ฮอ
แต่
เอาอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งสาธุสการลูกเอ้ยสาธุ
ผู้ช่วยมีผู้ให้
กินกับเชือ
อ่ะเกิบน้ำเนาะ <laughs> มีเกิบน้ำเนาะ เกิบแน่เนาะ
ลานมาแต่กันทึงให้เขาอยู่ดีมีแห้ง ให้ตลอดปลอดแม่ผาชน ให้เบิ่งแย่งนี่แล้วอาสาธุแล้วให้เขามีบุญคุณ ถึงให้อยู่ดีมีแห้งตอนนี้ต่อไปให้เขามุนยืนนั่นสาธุ ถึงลูกบ้าน
อันนั้น เพื่อนมาช่วยให้คนเฒ่าให้เพื่อนอยู่ดีมีแห้ง ให้ อยู่ดีมีแห้งให้ลำให้รวยแล้วอ๋อเพื่อนมาช่วยให้ คนเฒ่า
เฮาก็มาอีก
มาเบิ่งมาแยงนะลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง ให้งามแหละอ้าว
แล้ว ตอนนี้กะเห็นจะได้คนขึ้นเองบ่
ให้เราค้นคืน
เออให้ไม่เท้าคนขึ้นเองเนาะ
ไปเลยทุกคนเลย
เนาะจักหน่อยก็สิให้ทีมงานเพิ่นคนสวยเนาะไปส่งให้เนาะแล้วก็อันนี้ก็พาผู้อยู่ใกล้และเบิ่งแย่งเฮาก็อยู่ใกล้เฮาก็มาจังซี่ด้นๆจึงมาเทื่อนึงสวยซำได้ก็ยังบ่ทอผู้อยู่ใกล้หั่นแหละจังว่า
เป็นน้ำเป็นนายคอยนี่แหละตักให้
ตักให้แม่นบ่ เอาบุญนำกันหั่นแหละ
เอาบุญนำมีอันนั้นอาหารการกินคอยนี่แหละ ตักให้เพื่อน
ก็อันนั้นเพิ่นผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็อันนั้นเป็นห่วง
แบ่งให้เพื่อน
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
เมื่อวานนี่ก็แบ่งให้เพื่อน กิน
อยู่นั้นไปใช่
เขาเจ้ายังไปอันนั้นเนาะเขาเจ้ายังไปเพื่อนนั้น ยังเอาเครื่องไปส่งอันแม่เฒ่าอยู่คนเด้แม่เฒ่าผู้ตาบอด ฉะนั้นเขาเจ้ามา แม่เฒ่าอยากกินข้าวบ่ตอนนี้ อยากกินข้าวแล้วเนาะแต่เช้ามันได้กินแล้วบ่ข้าว ยังบ่ได้กินเลยเนาะ
ยังกิน
อยากกินปิ้งไก่เนาะ กินปิ้งไก่
กินปิ้งไก่
เจ้าน้อยสิเอาข้าวกับปิ้งไก่มาให้แม่ใหญ่กินเนาะ
ข้าวหันได้แล้ว
ได้ข้าวแล้วเนาะเอาแต่ปิ้งไก่บ่ ห่อส้มได้บ่กินบ่ห่อส้มห่อส้มป้าเลย
ห่อส้มก็กินปิ้งไก่ก็กินก็ให้
เอาเจ้าน้อย
ลูกดีนะแม่ก็เขา
เจ้าน้อยเอามาให้แม่ใหญ่กินเนาะ บ่ได้งานได้กินเฮ็ด หนึ่งช่องกิจกรรมบ่แล้ว แล้วเฮ็ดมันแล้วมันก็เหมือน
บ่เฮา
มากินข้าว
มาเด้อมาเด้
ย่อยได้บัด
อันนี้แกะอันนี้ซีนให้แม่เฒ่าเนาะพัว เพิ่นบ่ยอมกินน้ำเฮา สิกินอยู่เทิงเฮือน โอ้ยแกะบ่ได้แล้วแม่เฒ่าเอ้ย อ่ะ มาสิแกะให้จังบ่ยากแกะ ฮะ เด้หอมเลยเด้อาบน้ำเลยกะ เนาะ
อืม
อืม
เอามันมาดะ
นี่ให้ใส่ถุงให้
ลูกเอ้ย
ฮะ
ลูกผู้ชาย
ลูกท่านหมอหน่อยดิ
กินข้าวแล น้องพันน้อยลูกพันน้อยบ่ ไปชงเขา
ลูกท่านหมอ
อืมอืมอืม
เออส่งเขา
ลูกเจ้าแล
ได้
เราแบกบ่ได้
อืม
อืมก็ได้ก็ได้
กินข้าวแล้วจะนอนไปส่ง มันใช่เพื่อนล่ะ
พอแล้ว
บ่เชื่อกูได้สัตว์
<laughs> ยังเดียวว่าสาง <laughs> กินแล้วคือว่า
บ่เชื่อก็กินแหละ ฮะ
กินแล้วนะคือว่าเบิ่งชาวรถหะนะ
เอาใส่
ถ้ามันยัง
ฮะ น่ะ แล้วก็ นำไปที่ละมดจังเสีย
จบหมดจะเชื่อนอนนี่ก็โอเคเนาะ อันนั้นนี่
นุ่มเด้ ปากป้องเด้
เออนี่เนาะ ฮะจ้ะ
อืม ขึ้นนะ
ขนมเนี่ยเอาคืนเพื่อนแล้ววะ
อืม
เออจะได้กินได้เลย
เอ้า
บ่จับมันละดูตะตอดเลย ขึ้น ไอ้ข้าวสารนี่ไม่ยำมันก็กรอบเลย
ไม่ได้แก้เสื้อนุ่งรอด
แล้วเอาเขาไว้ว่า ว่ามันไม่ขายก็ได้ มาลง มันก็ได้ละ
โอเค เออสิเบิบ
เอามาป้าคนขึ้นแล้ว
ฮะ
แล้วป้าคนขึ้นแล้ว
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ ตัวที่ว่าบ่ทันได้ใส่เนาะก็สิให้แบบว่าพ่อลุงเพิ่นอันน่ะติดตั้งต่อเนาะอันนี้ก็แม่นโตที่ว่าเฮาแอมเรียบร้อยแล้วเนาะก็1 2 3 3แผ่น ส่วนอันนี้ก็ด้านล่างเนาะพี่น้องด้านนี้ใส่ แผ่นเดียวเนาะ ส่วนที่เหลือซองแผ่นเมื่อกี้ก็คือจะเอามา ใส่ทั้งเบื้องนี้เนาะ จะใส่เบื้องนี้ เบื้องนี้แล้วก็ เบื้องนี้เนาะ นี่บ่ฮู้ว่าสิใส่จังได๋บางเทื่ออาจจะได้ใส่แต่แผ่นเดียวเนาะ มื้อนี้ต้องซองแผ่นถ้าว่าใส่แบบลวงตั้ง ถ้าใส่ลวงตั้งจังซี่ต้องใส่ซองแผ่นพอดีหมด เด้พ่อลุงก็ใส่แบบลวงตั้งโลดแล้วมันก็พอดีหมดนะฮะนะ ข้างนี้ฮะนะ แล้วก็มีแต่แป้งผักยังให้เราคืนไหมเอาตัวนี้เด้มาใส่ นี่เนาะ
บอกแป้นตัวนี้เอาสิต้องออกแล้วเอาสิปูนี่ ปูเป็นปองนี่
เอาเห็ดจังได
แป้นตัวนั้นเอาสิตะแล้วก็เอาสิใส่ตามปองตัวนี้
เออ
ยังขาตก
ฮะแล้วยันเพิ่นตกอยู่วะ
เอาผ้าตัวนั้นก็ใส่นี่
เออหมายถึงว่าสิเอาตัวนี้ต่อออกแล้วไปใส่บอดปอง แม่นบ่แล้วสิเอาผ้าหันมาใส่บอดนี้
เออเอามันใส่ตัวนี้
ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันมีใหม่อยู่ได้อยู่หันก็มีอยู่น่ะ
นี่มันไม่ซ้ำนี่มันบ่เข้า
ไม่น่าผลเนาะ
มัน
ก็ดีคือกัน
เอาตัวมันบางเลยได้
เอาตัวนี้ไปปูเนาะ ตัวไปปูแล้วเอาผ้ามันเหี่ยวมาแอนแทน
แม่นเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันเลยแล้วเนาะพี่น้องเพราะเดี๋ยวมันค่ำแล้ว
ยานฝนมามัน
แม่นแล้ว
น่าจะประมาณ4 โมงแล้วเนาะ
ตอนนั้นพระแต่ตั้งนั้นก็ยังสิพออยู่ข้างนอกแอมมืดมันก็สิฮ้อน
ทางนั้นคะแนนมันอันนั้นก็ต้อง
มันมีกกขามมันบ่พระ
ขาม
มีกกใหม่เนาะ
ทางนี้บ่มีจังอันนี้
พี่จะให้แอมทางนี้ทึกแล้ว
นี่เนาะทุกคนอันนี้ยังบ่ทันแล้วพ่อลุงเพิ่นสิแป้งเนาะเพิ่นสิเอาไหมตัวนี้ มาต่อชะนีแล้วก็เอาผ้าให้มาแอมครั้งนี้กับครั้งนี้เนาะ นี่อันนี้ก็แม่นที่เฮาเมียนไป แล้วก็อันนี้ <laughs> กำลังปูเด้บ่นอน แล้วก็อันนี้ก็ แนวกินเนาะส่วนที่เหลือหั่นแม่นเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นให้เอาไปเฮือนน้องชายผู้ว่าเพิ่นพ่อลุงหั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำของแม่เฒ่าส่วนอีหยังที่แบบกินได้เลยเนาะเฮาก็เอาไว้อยู่นี่ คือป้องป้าคือนมเนาะแล้วก็ ขนมนี่ กินอันนมเล็กตะซอยแล้วไม่แห้ง เพิ่นว่ากินอันนี้ไม่แห้งเนาะทุกคน ได้ซื้อมาไว้ซองแก๊สกับสิกุมด้นเติมคันกินผู้เดียว
อะไร ก็แม่นบ่
นี่ผักเลยนะ
แมนนี่แมนหมดนี่อันนี้ก็แมนนี่
คักแล้วบ่บัดนี้ป้าโต
อันนี้หันแม่เท้าแก้กินโหลดเด้อ
ตัวงาม
ก็นี่หันดึงอันนี้ขึ้นนี่ดึงอันนี้ขึ้นแล้วมันก็
อาจารย์ป้าปองบ่
ปลากระป๋อง มีแต่แกะแล้วกินได้โลด อันนี้ก็เสื้อ อันนั้นนะผ้าห่มไหมเนาะที่เฮาซื้อมาเนาะพี่น้อง
พี่น้องผ้าห่มใหม่ปูให้แม่เฒ่าเรียบร้อย
นี่โอ้อันนี้ใส่อยู่นี่หว่า อันนี้ก็คือสนอนเนาะ
โมที่ใจหู
สนอนที่เฮาซื้อมาให้เด้
เราก็ปีกยาเราคนขี่ไหล
แล้วเพิ่นก็ เอาตัวนี้ตัวเก่าของเพิ่น
กินดากไป
มาปูนี่อีกทีนึง นี่
ทีมงานเมื่อยพี่น้อง
<laughs> ตอนนั้นยังบ่แล้วบ่ได้
เมื่อยก็ต้องสู้
ต้องให้แป้งอันนั้นก่อนเนาะนี่ แม่เฒ่าเพิ่นกำลังจัดแจง มื้อหน้าซื้ออันนั้นเฮาละซื้อตัวเดียวเนาะ
เอา
เนาะพี่น้องเครื่องที่ว่าอันน่ะ สวยแม่เฒ่าเนาะตัวใดที่ว่ามันต้องได้แต่งกินหั้นแม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้เอามาไว้อยู่เรือนน้องผัวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอันน่ะ เพิ่นบ่ได้แต่งกินเนาะมีแต่
บ่คายบ่ เราบ่คายบ่มือหน่อย
น้องของผัวเป็น คนส่งเขาว้าย ว้ายเอา
นี่
ขึ้นเทิงหั่นแหละ
อันนะ
มาจีดีกว่า
บ่ ป้าในเตียงแล
มาแล้วมาจี มาแล้วมาจี
ให้เราตัก
มาแล้วมาจี สี่แสน
โอ้ยเบา
300,000 บ่
ขอมาเลี้ยง คน
แช่ใกล้ แช่ใกล้เสียนนะเสียนเลย
หมูไผหมูตัวบ่
ชานี่แหละ
ฮะ
อยู่เฮาก็
หมูลูกสาว หมูอีหลาบ่ หมูไผซะ
โมแม่พ่อย
หมูแม่เจ้า
บ่แม่นสุ
อีบ่ ป่านนั้นได้รุด รุด
เซ็ตมันใหญ่
ได้อยู่กันได้เห็นไหม
ตอนนี้ทีมงานแบกข่าวเนาะพี่น้อง
ทีมงานแบกเขา
ไว้หันก็ได้โอ้ย คือว่ายืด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 อยู่ น้องพี่น้องตอนนี้เราก็ได้กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะและก็ คือเราเดินทางไปบ้านแม่เฒ่าก็คือจะไปประมาณใกล้ๆเที่ยงเนาะใกล้ๆเที่ยงไปแล้วแล้วก็ไปช่วยกันอนามัยทำความสะอาดแบบลุยเลยเนาะอันเพื่อย่านมันค่ำเนาะเพราะว่าตามแผนก็คือแล้วเฮือนแม่เฒ่าก็สิไปเบิ่งโรงเรียนบ่อนอื่นก็คือโรงเรียนบ้านลำเบียดเนาะที่เพิ่น ขอความช่วยเหลือมาก็เลยว่าสิฟ้าวๆเห็นมันแล้วเนาะแต่ว่า พอไปฮอดก็จนฮอด4โมงบ่4โมงเนาะเฮาแล้วเวียกเฮือนแม่เฒ่า
4 โมงเข้ามา
4 โมงแล้วเวียก
4 โมง4โมงปลายเนาะพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้ไปบ้านลำเบียดซึ่งก็ ที่ก็อ่านเห็นคอมเมนต์เนาะว่าพี่น้องว่าอันคือบ่เห็นมีชาวบ้านมาช่วยเนาะ <laughs> มันบ่มีเนาะพี่น้องคันแบบเอาเข้ามานะก็ต้องได้แบบเอาเงินเอาหยังให้เขาอะนะเฮาก็ไปก็ทีมงานก็ลุยกันเองเนาะแล้วก็แบบเอานมให้แม่เฒ่ากินน่ะแม่เฒ่าดีใจขนาดเพิ่นแซ่บแฮงเนาะ
แซ่บเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อ
นมเล็กตาซอย แล้วก็ อันน่ะ รู้สึกว่าเวลาเราไปเทื่อหน้านี่ก็สิแบบปรับปรุงเรื่องการซื้ออาหารการกินให้เพิ่นเนาะเพราะว่าซื้อหมี่ไปนี่ก็แม่นอยู่มันเกือบสำเร็จรูปแต่ว่าก็ต้องแต่งกินแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งก็เลยแบบเอาไปให้อันญาติพี่น้องเพิ่นน้องผัวเพิ่นค่ะเป็นคนแต่งข้าวส่งน้ำเพิ่นเนาะแต่ว่าไปงวดหน้าถ้าได้ไปอีกก็สิซื้อเป็นแบบอาหารที่กินได้เลยก็คือจะเป็นแบบพวกข้าวจี่เนาะพวกนมเนาะแล้วก็พวกอัน หมูพลอยเนาะ
ขนม
ขนมอิหยัง ข้าวจี่หวานอิหยังแบบนี้เนาะเพราะว่ามื้อนั้นเราก็คิดบ่ทันแหน่แล้วก็แบบ อิหยังก็
ตัวที่มันเก็บมันกินด้นๆ
เฮาคิดบ่ทันคือแบบนี้เราลงพื้นที่ตัวจริงแล้วเราจึงแบบว่าหั้นแหละเราลงพื้นที่แล้วเราจึงรู้ว่าอันนี้ควรจะเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนั้นเราไปเราก็บ่ได้เตรียมผ้าปิดปากแบบสบหมอกสบมืออิหยังเนาะเพราะว่าอันบ่ได้คิดว่าสิแบบต้องเมี้ยนเรือนอิหยังให้เพิ่นนะแต่ว่าสิแอ้มฝานะแบบเวลาไปแล้วมันก็เลยแบบต้องได้เมี้ยนเดะ
มันเกินคาดหมาย
มันเกินคาดหมายเนาะพี่น้องแต่ว่าทุกคนก็เฮ็ดเต็มที่เนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ก็ยังบ่แล้วดีเนาะคือกวาดลงมาหั้นเราก็ยังบ่ทันได้จูดเพราะว่ามันย้านมันอันนั้นแหน่ก็เลยแบบว่าบ่ได้จูดเนาะ <laughs> ย้านมันล้มมันหยังหั้นนะเพราะว่าเราสิได้มาเนาะก็เลยกวาดไว้หั้นแต่ว่าถ้าได้ขึ้นไปบ้านลำเบียดอีกก็คือสิได้ผ่านไปทางนั้นก็สิได้แวะไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็ทั้งหมดเนาะภารกิจที่ว่าพี่น้องอันน่ะมอบหมายให้มาก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะงบก็พอดีหมดเนาะขอขอบคุณขอบใจป้าผู้ทอนแล้วก็ป้าแอแล้วก็เอื้อยคานิก้าเนาะที่ว่าช่วยเหลือมาก็ภารกิจตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเจอกันใหม่ในภารกิจหน้าสำหรับภารกิจนี้บ๊ายบาย